ทำไมวัดปลาไม่อยู่งงมาก วัด 2-3 ทีเหยื่อปลิว นักดนตรีครับจริงๆแล้ว การอัดปลานะครับ เราไม่ต้องอัด เยอะครับ ถ้าอุปกรณ์ที่อยู่ในมือเรา เป็นอุปกรณ์ตกปลา แท้ๆคือสายตีมันจะมีคันเบ็ดเนี่ยมันจะมีคัน cast คัน jig คัน surf คันหลายๆหลายๆประเภท ถ้าเราซื้อถูก อย่างคันเบ็ดผมเนี่ยที่ผมออกแบบอ่ะเป็นคัน cast คือคัน cast เนี่ยเขาก็จะ สมมติ ลงแค่ปลายๆ ของผมก็จะเลยปลายมาหน่อยเพราะว่าของผมมันเกรดไม่ถึงกับ ของดีจริงของดีบางทีไปแค่ปลายซึ่งเขาเรียกว่า fast action พอวัดปึ้งส่วนใหญ่เขาวัดทีเดียว นอกนั้นคือการเคลียร์ปลาโดยที่อัดปลาแล้ว สายอยู่อย่างนี้ แต่ตอนทุกวันนี้ผมเจอคือวัดแบบวัวตายควายลงวัดปัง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  หนึ่งเรารู้ไหมครับว่าไอ้ที่ติดน่ะมันติดหมิ่นหรือเปล่าบางทีติดหมิ่นนะ ดึงมา ขาด ผมเคยเจออย่างนี้บ่อยๆเพราะอะไรเวลาที่ผมไปตกปลาแล้วปลาเขี้ยวแล้วผมได้ปลาขึ้นมาหน้าปลาคลอกนะครับ ได้ปลาขึ้นมาบางทีเห็นเลยว่ารอยปากฉีก หรือบางตัวที่ของผมพอสวิงถึงปั๊บอ้าวฉีกรอยนั้นพอดีเลย แผลมันบอกครับประสบการณ์เราจะรู้ว่า แผลนี้เกิดเมื่อไหร่ ประเด็นนี้ผมเจอบ่อยครับเรื่องที่บอก วัดเหยื่อปลิว น้ำมันต้องถามว่าครั้งแรกน้ามั่นใจไหมว่าวัดชัวร์เต็มเต็มข้อ ถ้าวัดชัวร์เต็มเต็มข้อ แสดงว่ามันฝังเข้าถึงท้องเบ็ดแล้ว แล้วถ้ามันติดมินมินน่ะน้าคิดว่าน้าวัดซ้ำอีกทีหรือสองทีอ่ะเหยื่อจะไม่ปลิวเหรอ ใช่ไหมครับ อันนี้คืออาจจะพลาด หรือถ้าไม่งั้นก็อาจจะไม่ได้ว่า เขากัดไม่โดนเบ็ด หรือเป็นไปได้วันนั้นไม่ใช่วันของน้า แต่ตรงนี้ อาจจะไม่ใช่วันของน้าก็ได้ แต่ในมุมนึงน้าต้องดูว่า น้าพลาดหรือเปล่า ถ้าน้าพลาดก็น้าต้องไปปรับตรงนั้น วัดแรกไม่ชัวร์ครับ วัดสองไม่ตึงมือ ก็วัดแรกไม่ชัวร์วัดสองไม่ตึงมือก็นั่นอย่างที่ผมบอกครับแต่ทีนี้เราจะดูอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าบอกวัดครั้งแรกปัง ปังแล้วโดนเนี่ย คือการวัดแบบนั้นแล้วถ้าบอกว่าวัดไม่ฝังเบ็ดนะครับ เป็นอะไรที่บอกว่าพวกผมเคยบอก มันเป็นไปไม่ได้ที่บอกว่า ตัวเบ็ด จะไม่ปักอะไรเลย มันต้องปักครับ เนื้อปลาถ้ามันกัดโดนสะดุดคืออะไรมันสะดุดคือโดนปลาแน่แต่มันจะโดนวงปาก หรือ โดนมุมปากโดนเนื้อเราไม่รู้ มีประเด็นอย่างหนึ่งอย่างเรื่องของการวัดบางที่ผมพูดเรื่องมุมปากทำไมตัวเบ็ดผมต้องดีไซน์ขึ้นมาเพื่อ จะต้องไม่ใช่ดีไซน์เลือกตัวเบ็ดที่บอกว่า ถ้าโค้งปลานะมันต้องเลยโค้งปลา เขาเรียกอะไรวะขากรรไกรอ่ะ เคยเห็นไหมครับที่มันแค่ค้างด้วยที่ตัวเบ็ดเล็กอันนั้นก็อาจจะมีผลอาจจะเกิดจากตัวเหยื่อ หรือบางทีเราวัด ฟังทีแรกไม่อาจจะบอกว่าวัดไม่ชัวร์หรอกแต่น้าเชื่อไหมว่าไอ้คำว่าเราวัดไม่ชัวร์ ตัวเบ็ดนะอาจจะตัวใหม่คันนะอาจจะแข็งปัก ผมว่าเผลอๆวัดเข้ามาแล้ว ทีแรกจะหลุดแล้วทีสองมาเอาโดนอีก แล้วก็ สังเกตดูว่าส่วนใหญ่ปลาหลุดอีกเคสหนึ่งพอมาใกล้ๆแล้วปลาก็หลุด บางคนมากลางๆแล้วปลาก็หลุด อันนั้นส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาตรงถึงกลางน้ำแล้วหลุด อาจจะเกิดจากการข้อผิดพลาดของเรา มาใกล้เรือแล้วหลุดอาจจะเกิดจากความผิดพลาดของเราแต่ถ้าวัดปึ้ง ไประยะสุดสายเกือบหรือกลางหรือคือวัดครั้งแรกอะ แล้วหลุด มันไม่อาจจะไม่ได้เกิดจากเรา ถ้าวัดครั้งแรกนะครับแล้วเหยื่อปลิวเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากเราอาจจะเกิดจากการที่ปลากัดแล้วโดนเหยื่อน้อยหรือกัดไม่เข้าตัวเบ็ดอย่างเหยื่อยางที่ผมพูดตั้งแต่แรกบางทีกัดโดนขาไม่โดนเบ็ด ดังนั้นถึงบอกว่า ไอ้วัดหลายๆทีอ่ะ นะลองลดดู อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะเป็นประเด็นอื่น แต่ถ้าน้ายังมั่นใจว่าน้าวัด 2-3 ทีเนี่ยแล้วปลาไม่ได้ปากฉีกหรอก น้าต้องไปหาประเด็นอื่น นึกออกไหมครับถ้าสมมติไอ้คัน แต่ถ้าคือบางทีการวัดแรงถ้าเกิด คันบางชนิดมันจำเป็นต้องวัดแบบวัวตายควายล้มครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้อุปกรณ์ที่น้าใช้เหมือนกัน อันนี้บอก ก็พูดยากครับเพราะทุกวันนี้มันมีคันเบ็ดเข้ามาในท้องตลาดที่ หลากหลายครับแล้วผู้บริโภค ก็ใช้คันเบ็ดที่หลากหลาย ถูกบ้างผิดบ้าง ก็อันเนี้ย เราแต่ว่าได้ปลาไหมมันก็ได้ปลา อะไรนะครับน้ำมนตรีบอกวัดเบามือเลยแต่ปลายังพาสายวิ่ง ถ้าวัดเบามือปลาพาสายวิ่งนั่นคือตัวเบ็ดอ่ะ มันเกาะอะไรสักอย่างแล้วพี่มันเกาะแล้ว ถ้าสายพาสายวิ่งได้อ่ะ นั่นคือมันต้องเกี่ยวอะไรสักอย่าง ถ้าไม่เกี่ยวเราวัดทีถึงเลยครับ และไอ้คำที่ว่าวัดนะลองคิดดูนะครับวัดปลิวเนี่ย ถ้าน้าไม่เชื่อนั้นนาลองเอาก้อนเนื้อก็ได้ วางนะ แล้วลองวัดเป็ดดูครับ วัดไม่ต้องแรงด้วยวัดเบากว่า อันนี้ที่ผมเถียงกันกับพวกเพื่อนนั้นที่บอกเฮ้ยวัดนี้ไม่โดน วัดน่ะมันโดน จะไม่โดนจะไม่ฝังได้ไงตัวเบ็ดเราคมๆเนี่ยลองแค่สะบัดมือเนี่ย มันก็ฝังแล้ว ถ้ามันไม่ฝังนั่นก็คือตัวเบ็ดเข้าไม่โดน ลืมอีกครับไหนๆก็มาเรื่องนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าคนที่ใช้ตัวเบ็ดที่เป็นเบ็ดก้านเดียวบางทีนะครับ กัดเนี่ย แล้วตัวเบ็ดอ่ะเขาไม่ได้เอียงอย่างนี้ การเอียงแบบนี้คือการที่จะเข้าอาจจะเข้าเพดานปาก เข้าข้างอย่างนี้แต่ในบางมุมเคยคิดไหมครับ แล้วถ้ามันเข้าอย่างนี้ล่ะ แล้วก็ดึงเหยื่อออก คือตัวเบ็ดล้มอ่ะ แค่นี้ แล้วก็ออก หรือเบ็ดหกเนี่ยที่พวกผมเล่นผมเคยหลุด มันค้ำปาก งับไม่ลง ดังนั้น อันนี้ ก็ที่บอกนะครับน้ำมนตรีมันไม่ได้ชัวร์สิ่งที่ผมบอกมันเป็นแนวคิด อาจจะ ผมใช้คำว่าอาจจะ ใช้เหยื่อยางเบ็ดตัวเดียว5 โอครับนั่นไงครับ น้าอาจจะไม่ได้ผิดน้าอาจโอ้โหวัดถูกแล้วล่ะต้องวัดอย่างนี้แต่เผอิญเบ็ดมันกัดแบบนี้ล่ะเนี่ย กัดโดนเบ็ดนะครับเนี่ยสมมติว่านิ้วผมเป็นเบ็ดเนี่ยอย่างเงี้ย น่ะ โดนเต็มๆแต่ไงครับมันไม่ได้ปักอะไรเลย เพราะตัวเบ็ดมันล้ม เราก็ไม่รู้ครับในจังหวะนั้นผมจึงบอกว่าการที่ผมเลือกเล่นเหยื่อ เลือกเล่นเบ็ดสองทางมันก็ดีกว่าทางเดียวองศาของตัวเบ็ดเป็นตัวบอกซึ่ง เบ็ดเดี่ยวบ้านเราคือก้านตรงเกสรตรง ดังนั้น ถ้าเกี่ยวอะไรมาวางเฉยๆลูดไปก็หายครับอ่ะ เนี่ยเบ็ดของผมเบ็ดเดี่ยวซึ่งเบ็ดเดี่ยวทุกแบรนด์ จะตรงเกสรตรงสมมุติอันนี้นะครับมือผม เห็นไหมครับไม่โดนอะไรเลย หรือปลากัดอย่างเงี้ย คือลากๆมา สมมติกัดปึ้งแล้วล้มอย่างเงี้ย ก็ลูดออกแล้ว นี่คือข้อเสียของการเล่นเบ็ดเดียว ซึ่งเบ็ดเดียวทั้งอย่างเงี้ยต้องระวังนะ เล่นงานให้ถูกงานอย่างเงี้ยไปเล่นอะไรไปเล่นตีปลากระชัง จำเป็นแบบนี้ ถ้าไปเล่นแบบสองเงี้ยง ก็เกิดปัญหา หรือเหยื่อยางเอง คือเหยื่อยางปัญหาคือถ้าเล่นเบ็ดสองตัว ตีนมันเตะไม่ดี ถ้าเป็นตีนเตะ ส่วนตระกูลทรงยาวอย่างพวกไจโรสตาร์อะไรพวกเนี้ย เฮ้ยไม่ดิไจโรสตาร์ของเก่า ทุกวันนี้มันเรียกอะไรวะ ปลาไหลยางใช่ไหม ไจโรสตาร์มันหลายปีของเก่า ไอเหยื่อยาวๆปลายางยาวๆอ่ะ คือเบ็ดสองทางมันไม่ค่อยเล่นเขาก็เล่นเบ็ดตัวเดียว ดังนั้นเวลาโอกาสล้มแล้ว ไม่โดนเบ็ด มีครับ อันนั้น อาจจะเกิดจากวันน้ำมนตรีคิดอย่างนึงนะครับ วันนั้นอาจจะไม่ใช่วันของน้าไปใหม่ครับ ของในน้ำไม่มีอะไรแน่นอน แต่ถ้าจุดไหนคิดว่าตัวเองเอ๊ะ พลาดหรือเปล่า ลองแก้ดู เหมือนผมบางทีผมเอ๊ะผมพลาดผมจะถามว่า ผมพลาดตรงไหนไหม ถ้าเขาบอกว่าอุ๊ดเมื่อกี้มึงสมบูรณ์แล้ว อ๋อสมบูรณ์แล้วนั่นหมายความว่าวันนั้นไม่ใช่วันของเรา เคยเห็นหลายๆอย่างเด็กรุ่นใหม่บางทีอัดปลาแล้วหลุด วัดปลาหลุดก็มีอย่างผมมือใหม่ตอนที่ผมเป็นคือผมไม่รู้จักการทิ้งจังหวะ กัดตุ้มวัดเลย แต่บางทีคือมีการทิ้งจังหวะแล้ววัด มันอันนั้นก็ช่วยได้ นั่นนี่คืองานเหยื่อยางนะครับแต่ถ้าสายแข็งตูมปุ๊บถึงมือผมวัด อันนี้ก็เทคนิคการเล่นเหยื่อครับผมบอกตรงนี้นะครับก็คือ ผมไม่รู้หรอกคนที่ถามผมอ่ะถามเป็นแนวทางเป็นความรู้หรือถามลองภูมิผมตอบให้หมด บางคนผมดูโปรไฟล์ครับแล้วเวลาผมอย่างที่ผมบอกไง คือถ้าเขาถามเพื่อเปิดประเด็นให้น้องๆ อย่างผมเวลาผมไปงานอย่าง บางทีเนี่ยเอาง่ายๆงานฟรี ผมกับเจ้าทัพเจ้าทัพคืออาจารย์ผม เมื่อเจ้าทัพอยู่เวลาที่ไปสอน ผมก็เป็นมาเหมือนกันแต่ไม่มีคนถามผมต้องถามเผื่อ ไอ้ทัพอ๋อไดยินเสียงมาละพี่อุ๊ดมาซึ่งเราก็คุยกันหลังไมค์ว่าเฮ้ยถามนะ เพราะคนมันไม่กล้าถามมันก็จะถามกันเองคุยกันเอง เราถามชี้ประเด็นให้ อันนั้นคือเวลาที่คือพอนอกเหนือออกมาปุ๊บผมกลับเป็นคนที่ไปสอนให้คนอื่นตกปลาพายเรือด้วย นึกภาพออกไหมครับ บริบทตอนนั้นซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกันผมไม่รู้ครับบางท่านอาจจะถามเป็นแนวทางให้น้องๆหรือให้มือใหม่ท่านอื่นเพราะบางท่านไม่กล้าถาม บางท่านอาจจะลองภูมิผม ก็มี ดังนั้นการเรื่องของการลองภูมิผมมองว่า ของในน้ำไม่มีอะไรแน่นอนครับ ผมไม่ใช่เทพ ผมไม่ใช่เซียน แต่ผมคือโปร โปรคืออาชีพตกปลา แล้วโปรคือผู้ที่ เขาเรียกว่าส่งเสริมการขายกับผลิตภัณฑ์ แล้วแนะนำให้ end user ใช้งานเป็นหรือบอกว่าให้ end user ตกปลาเป็น นั่นคือหน้าที่ของผม แต่ถามว่าตกปลาเก่งไหมแค่พอไปวัดไปวาได้ แต่ก็มีถ้วยนะ แข่งผมก็มีถ้วยนะครับ ถ้วยโปรของ ประเทศไทยก็มีนะครับ อันนี้คือชมรมตกปลาที่เป็นโปร TFG แล้วก็ มีหลักฐานยืนยันว่าปลาตัวนั้นไม่ได้โกงด้วย หรือบางทีปลาจิบผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่าตัวที่ผมได้แชมป์หลายๆตัวผมก็ตีจิบเอาครับ ก็จะมีอ่ะคือบางคนรู้จักโปรไฟล์ผม บางคนไม่รู้จักโปรไฟล์ใครวันนี้ไม่รู้จัก ไอ้นี่มันใครวะไอ้แกเนี่ยใครวะไอ้หน้าตีๆขาวๆนี่เฮ้ยมึงตกปลาเป็นเพราะว่าหน้ามึงขาวจังเลย ฮะเคยมีคนถาม
เราถึงว่าตอนนี้
ตาพิเชษบอกว่ารู้มืออยู่ครับพี่ ขอบคุณครับ คือบางคนไม่รู้จักผมมันก็ธรรมดาแต่บางคนก็คืออย่างที่บอกอ่ะ บาง นะเป้สวัสดีครับบางคนคือถามให้น้อง